ครับผมสวัสดีครับ
วันนี้ช่วงเย็นตลาดก็ยังคงติดลบอยู่นะคะพี่กระจังเราเอาเป็นวันพรุ่งนี้เลยละกันเราจะได้วางแผนการลงทุนได้ถูกเอายังไงต่อดีคะ
ครับ ก็ตลาดหุ้นต้องบอกว่าช่วงนี้มันก็เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์ หากราฟไม่เจอแป๊บนึงนะ
ค่ะ
ปูนะครับ
ขึ้นเรียบร้อย
โอเคก็ตลาดหุ้นช่วงนี้มันก็คงจะเป็นลักษณะ แนวโน้มขาลงอยู่เนี่ยแหละนะฮะก็ตามที่เราได้เห็นกันอยู่นะครับแต่ว่า
ค่ะ
ช่วงเช้าเราบอกไปแล้วนะฮะว่าในส่วนของการย่อตัวลงเนี่ยเรามองเป็นจังหวะในการเข้าซื้อสะสมนะฮะเนื่องจากว่า ตัว RSI เนี่ยมันลงมาในเขตที่เป็น oversold นะครับก็คือระดับ30นะครับตอนนี้ RSI 30 แล้วนะครับ ประกอบกับในส่วนของตัว oversold ตรงนี้นะฮะมันมาพร้อมกับการทำ divergence ด้วย
ค่ะ
นะครับก็คือ ตัวดัชนีเนี่ยมีการ ปรับตัวลงนะแต่ว่าตัวโลของตัว RSI เนี่ยมันยกขึ้น
อืม
นะฮะจริงๆไม่ใช่แค่ RSI นะตัวของ MACD ก็ยกขึ้นเช่นกัน นี่นะฮะก็ แสดงให้เห็นว่ารอบนี้เนี่ยมันน่าจะ ใกล้จะถึงเวลาแล้วแหละนะฮะในรอบของจังหวะของการ rebound อะไรพวกนี้นะครับถ้าเราดูตัวสัญญาณพวกนี้นะครับเพราะนั้นก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับว่าการย่อลงมองเป็นจังหวะในการเข้าซื้อนะครับแต่ว่านักทุนอาจจะแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ กลัวๆขนาดช่วงนี้เนาะเพราะว่าขึ้นวันนึงลง2วันอะไรเงี้ยนะมันก็จะทำให้
ไว้อยู่ค่ะ อืม
เขาเรียกความกลัวเยอะกว่านะฮะแต่ว่าก็ต้องบอกว่าถ้าสมมุติเราเลือกหุ้นที่ดีนะฮะเป็นหุ้นที่มันค่อนข้างที่จะ มี story หรือว่างบดีเนี่ยมันไม่ค่อยลงนะฮะ
อืม
อย่างเช่น3ตัวที่ผมแนะนำไปเนี่ยในช่วงที่ผ่านมานะฮะก็ อย่างเช่น BBL เนี่ยนะฮะก็ไม่ได้ลง
ไม่ลงต้องดูเป็นรายตัว
เนี่ย
ปิด
กลับกันวันนี้ขึ้นด้วยซ้ำ
<laughs> advance อีกตัวค่ะ
นะฮะ Advance ก็ขึ้นนะฮะอย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะเพราะนั้นเนี่ยไม่ใช่บอกว่า
ค่ะ
ตลาดลงแล้วเล่นไม่ได้ไม่ใช่
อืม
แสดงว่าหุ้นที่คุณเลือกอ่ะมันเลือกแล้วผิดมากกว่า
อืม
ถูกต้องไหมฮะมันเหมือนกับว่าเราไม่ได้คิดหรือว่าอาจจะคิดน้อยไปหน่อยนะครับหรือว่าไปเลือกหุ้นที่เป็นแนวโน้มขาลงอย่างเช่น ผมว่ารายการนี้ส่วนใหญ่จะชอบโรงไฟฟ้านะครับไม่รู้ชอบอะไรอะไรขนาดนั้นเนาะ
ถูกค่ะ
GPSC B Grim อะไรพวกเนี้ยนะชอบจังเลยเนาะแต่ว่านั่นอ่ะเอามองง่ายๆแบบเนี้ยนะฮะ
มีกรีน
เนี่ยฮะลองดูทรงกราฟนะครับอย่างเช่น GPSC เนี่ยที่นักลงทุนถามกันตลอดทุกช่วงเวลานะเนี่ยนะฮะ
อืม
เห็นไหมแนวโน้มมันลงชัดเจนเห็นไหม
ค่ะยังอยู่ที่เส้นด้วย
ลงชัดเจน ใช่แล้วลองดู BBL หรือว่า Advance อะไรพวกเนี้ยนะมันคนละทรงกันเลยเห็นไหม
อืมค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกครับไม่ใช่ว่าหุ้นลงเราเล่นไม่ได้เล่นได้ครับเพียงแต่ว่าเราต้องเลือกหุ้นมากขึ้น selective มากขึ้นนะฮะ
ค่ะ
ก็แนะนำ3ตัวนะฮะสมมุติว่าเซ็ตลงมาแล้วบอกว่าอยากสะสมนะฮะเอาตัวไหนดีก็มี
อืม
เดี๋ยวเขียนให้เลย
อืม
ก็มี BBL โทษทีครับ ใช่ BBL
BBL Advance
Advance
อืม
นะฮะแล้วก็ BDMS
ค่ะ
อันนี้เป็น3ตัวหลักๆเลยนะฮะใน3กลุ่มหลักด้วย
ค่ะ
นะครับที่ถ้ามีจังหวะของการลงมาก็ดูจังหวะในการทยอยสะสมได้นะครับ
สะสม ค่ะ ได้เลยทั้งสามตัวอันนี้แล้วไปดูตัวทีเฟกบ้างพี่กัส
ทีเฟกเนี่ยต้อง ช่วงนี้เนี่ยตัวเส้น10วันสะบัดเยอะเหลือเกินนะฮะต้องยอมรับ
อืม
นะฮะเพราะนั้นผมแนะนำอย่างนี้นะครับสำหรับตัว TFEX นะครับ อาจจะมองกรอบกว้างนิดนึง
ขอบกว้าง
ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะมาแบบค่อนข้างที่จะฟันธงเลยนะว่าแบบจะ short หรือจะ long นะแต่ว่าครั้งนี้ดูแล้วเส้น10มันสะบัดเร็วอ่ะเนี่ยนะฮะอย่างเช่นตรงเนี้ย สะบัดปุ๊บอีกวันหนึ่งลงแล้ว
อืม
เนี่ยนะฮะพอลงมาปั๊บอีกวันหนึ่งสะบัดขึ้นแล้วเพราะนั้นตรงนี้ผมว่ามันจะยากนิดนึงละ
ค่ะ
มันน่าจะเป็นลักษณะของการ
อืม
sideway นะครับเพราะนั้นผมให้กรอบแบบนี้ครับก็คือด้านล่างเนี่ย870
870
นะฮะถึงประมาณ900ไอ้9ประมาณ900 นะครับก็คือถ้าขึ้นไปตรง900เนี่ยแนะนำให้
ค่ะ
short ย่อมาตรง870เนี่ยแนะนำให้
อืม
long
ให้ลองค่ะ
ให้ long นะครับเล่นในกรอบนี้
อยู่ในกรอบ อืม
ใช่เล่นในกรอบนี้ไปก่อน
อืม
นะฮะจนกว่าเขาเนี่ยจะเบรกขึ้นนะสมมุติเบรกขึ้นนะฮะคุณต้องไป follow long แล้วปิด short หรือถ้าเบรกลงเนี่ยคุณต้องปิด
ค่ะ
long แล้วก็ follow short ตรงแนวที่ผมให้
โอเคได้เลย ทองคำค่ะ
โอเคทองคำไม่ยากฮะช่วงนี้ง่ายนะฮะไม่ได้ยากมาก นั้นคุณบอกว่าอ้าวก็พอมันมาแล้วก็บอกว่าง่ายจริงๆไม่ใช่นะจริงๆหลักที่ผมใช้เนี่ยใช้มานานมาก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 ๆแล้ว
ใช่ค่ะ
นะ แล้วรอบนี้ก็เป็นอีกรอบนึงนะฮะที่โอ้โหชัดเจนเลยเนี
อืม ให้กำไรด้วย
่ ยตอนเปิดตรงโซนนี้ใช่ก็ตรงเนี้ยผมว่ามี
อืม
70-80 เหรียญเนี่ยมีแน่ๆนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ยังย่อลองอยู่
อืม
นะครับยกเว้นว่าหลุดประมาณสัก1950อันนี้เป็นจุดในการล็อกกำไรนะฮะ
เนาะ ค่ะพี่กะ ขอคำถามสักหนึ่งตัวละกัน SCB ค่ะ
SCB ก็แนวรับประมาณโซนนี้เลยนะครับ103 10ประมาณนี้แหละ103 103.5ประมาณนี้เลย
ค่ะ
นะครับแล้วก็แนวต้านเนี่ยประมาณโซนนี้นะประมาณ106 107
106 107โอเค ได้เลยพี่กันค่ะครบถ้วนนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วเดี๋ยวไงสัปดาห์หน้าเรามาอัปเดตกันใหม่ค่ะ
ครับยินดีครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณด้วยนะคะสำหรับคำแนะนำจากทางด้านพี่กระจังนะคะคุณชัยยศ จิวางกูรผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์นะคะจากบล.กรุงศรีวันนี้ก็ให้ข้อมูลครบถ้วนเช่นเคยนะคะตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงช่วงเย็นเลยนะคะ